แม่ป้อมวังน้อยนะคะ
ขอบคุณครับ
ทำไมป้ามองแล้วมันไม่ชัดแต่น้าปลาถ่ายที่ตรงกล้อง
โอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ
ตามันมัวไงพอถ่ายออกมาแล้วมันไม่ชัด
มันไม่ชัดอยู่แล้ว ข้างหลังมันแสงเข้า น่ารักอ่ะ เสียงใครอ่ะ
นี่นางเล่นใหญ่
ตายเป็นไรแล้วเนี่ยตายกินอะไรเข้าไปวะ
อีกสักเพลงนะ
ตายกินอะไรเข้าไปวะ
ไว้ต่อท่านของฝากบอกว่าขอเพลงนี้ปิดท้ายนะ
เพลงสุดท้ายเหรอเนี่ย
ขอบคุณครับ
เพลงสุดท้ายเหรอ
อะไรไม่หมดเลยนะ
เพลงสุดท้ายเหรอ
อะไรไม่หมดแต่เวลาจะหมดนะ
เพลงสุดท้ายจริงเหรอ
ตอนแรกจะมีทุ่งรักด้วย
เพลงสุดท้ายจริงเหรอ ภูเก็ตให้เลยปะเนี่ยแล้วหนูจะขึ้นหมดแล้วนะ
อาโดนบขสมาแทนนะ
เอาด่วนบขสมาก่อนอ่ะ แม่แม่มอบค่าข้าวต้มมัดได้นะจ๊ะมันจะจบแล้วนะแม่นะเวลาช่างเดินรวดเร็ว
ขอบคุณครับ
เราจะไปถ่ายมุมไหนดีวะ มุมบันไดดีกว่า
ตอนลูกแกะอะไร
ด่วนบอกสอนี้ จะรอจากกลางดง
ป้านกก็ชอบถ่ายรูปเอียงแบบ
เลี้ยวหลังยังเห็นหน้ามนคนสวยแฟนที่โบกมือไว้ไกล
เอ อ
ที่ลามาเดิน มาน้ำคงเจอใหม
ยังไม่ถึงนะคะอีก่ยี่สิบนาทีนะคะ
เพียงคิดถึงแกงหน่อไม้ใส่จุดจีน้อง
แม่เอหมดไปเยอะนะจ๊ะวันนี้คนนี้นะคะคุณแม่เอนครนายกนะคะ
พอ ก่อนจะจากไกลภาพน้องจำไว้ติดตา
แม่ได้สามพันเก้านะคะตอนนี้นะคะมีใครจะมอบไหมคะขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะคะ
น้องมันแสนหมดลืม บอกให้พี่ลืมเปลี่ยนใจจากน้อง สิลืมใจได้ หัวใจพี่ทั้งสี่ห้อง ยกให้นางเดียวครอบครองน้องจงอย่าได้อาวรณ์ ดอกดาบลา
จะถ่ายรูป
บานเช้าเมื่อกลางเดือนสี่
อยากถ่ายรูป
น้ำบ่เหลือแค่คนนี้
เอ็นดูคุณแม่ไม่เคยถ่ายรูป คุณแม่ก็ได้รูปตามวันนี้แหละ
ว่าน้องกับพี่สุขใจอ่อนสอน
ถ่ายไปยังเขาถาม
สนา
ยัง
ปากโม
ยังยัง
ว่าเฮา ฮักแน่นอน
ไม่หน้าแดงเนี่ยหน้าแดง
วันนี้พี่ต้องจากจร
เหลือเหลือกี่เพลงโบโบ
เปลี่ยนใจอำลาไปหา
โบ เหลือกี่เพลง
เมืองนอน โบกมือยกยอ
ไปเดินเนี่ยป้านก
ลาน้องสมอยฝากความอาลัย
ป้านก ไปเดินเก็บ
น้
ค่าข้าวต้มมัดเลยเพลงสุดท้าย
หลอกใจ
เดินเก็บค่าข้าวต้มมัดเลยเพลงสุดท้าย
สะท้อนสูงในพี่มัวอาวรณ์
เนี่ย
พี่ลาก่อนนะ
แม่เหลืออีกเพลงเดียวนะคะ
ลา นะคุณลางอน ลับตาสวงพี่สะท้อนขอพรพระคุณแม่คุณ
เดินเก็บค่าข้าวต้มมัดเดี๋ยวขอค่าข้าวต้มมัดเลย
ขอบคุณป้าอ้อนะคะสองพัน ขอบคุณนะคะ ด่วนบขสนะจ๊ะ ต่อไปเพลงรักเก่าข้ามกองฟางนะคะ
ตอน ตาน้องสมอย
พี่นอม
ทำมา
พี่นอมไงพี่นอมเขาให้ พี่นอมให้กุหลาบของแม่นิตยาเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
สะท้อนสวงใน
ขอบคุณป้าอ้อนะคะสองพันบาทนะคะ
พี่มัว พี่ลาก่อนนะ
หนูอาจจะทิ้งเวลาถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าอาจจะให้ร้องแค่อีกเพลงเดียวนะคะ ที่เหลือจะถ่ายรูปนะคะ
ตาสวงพี่สะท้อน ขอพร พระคุณแม่
ไม่ยิ้มก็หล่อ
ไม่ มันมืด
ขอบคุณครับ
มันแสงมันเข้า
โอ้โห
แม่ก็อยาก